มารถทำกิจกรรมบริการได้เพิ่มมากขึ้น และการที่เราเองเชิญเพื่อนเข้ามาเป็นไลออนเนี่ยหมายความว่าความรู้สึกเป็นเจ้าของ ความรู้สึกมีตัวตน แต่ถ้าเกิดเราจะเชิญใครเขาเข้ามาร่วมทำกิจกรรมกับเราเนี่ย สั้นๆ เขาก็มาร่วมกับเราแค่ครั้งสองครั้ง แล้วเขาก็หายไป แต่ถ้าเกิดเชิญเขาเข้ามาเป็นสมาชิกนะ เขาเองอ่ะจะทำกิจกรรมบริการกับเราได้ยาวนานขึ้น บ่อยครั้งมากขึ้น รู้จักใครรู้จักพี่ตูนบ้างพี่ตูน บอดี้สแลมเป็นนักวิ่ง โตโน่รู้จักไหม รู้จักไหมโตโน่ ที่ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงอ่ะเพื่อที่จะหาทุนสร้างโรงพยาบาลรู้จักไหม นะทุกคนหลาย ๆ คนรู้จักนะ เขาเองเนี่ยทำกิจกรรมบริการไม่ได้มากกว่าเรานะ เขาทำกิจกรรมน้อย แต่เขาได้การสนับสนุนเยอะเพราะว่าเขาประชาสัมพันธ์ดี พวกเราเองเหมือนกันการทำกิจกรรมของเราเนี่ยเราอยากจะให้ประชาสัมพันธ์กิจกรรมของเราเนี่ยออกไปในวงกว้างมากขึ้น เพื่อที่จะได้สร้างโอกาสให้กับคนอื่น ๆ ที่เขาอยากจะทำกิจกรรมบริการเนี่ยร่วมด้วยกับเรา เหอเจเนี่ยทำกิจกรรมบริการเดือนเดือนหนึ่งน่าจะมากกว่า5หรือ10โครงการ แต่กิจกรรมที่เราได้สนับสนุนเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มคนเดิมๆเพื่อนสนิทกันที่ร่วมด้วยช่วยกัน แต่โตโน่หรือพี่ตูนเนี่ย คนมากมายหลายทิศทางเลยมาช่วยเหลือมากมาย ได้เงินต้อง100 กว่าล้านเนาะพี่โตโน่เนาะพี่โตโน่แล้วพี่ตูนอีกนั่นแหละครับเราเองก็สามารถที่จะทำกิจกรรมบริการของเราเนี่ยโดยเปิดโอกาสให้คนข้างนอกเข้ามาร่วมทำกิจกรรมบริการกับเรามากยิ่งขึ้นโดยการประชาสัมพันธ์ เราเองจะต้องออกไปในวงกว้างมากขึ้นและทำให้เขารู้ได้ว่าเรามีกิจกรรมบริการที่ช่วยเหลือผู้ยากไร้และด้อยโอกาสจริงๆและอนาคตเราก็สามารถที่จะเชิญเขาเข้ามาเป็นสมาชิกได้ จึงอยากจะให้ทุกคนนะครับลองดูที่ว่าประชาสัมพันธ์ อย่างไรเพื่อที่ให้มีประสิทธิภาพในเชิงลึกมากขึ้นทำให้ทุกคนสัมผัสได้ถึงสิ่งที่เราทำแล้วเกิดความรักความศรัทธาที่จริงนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากเลยสำหรับ เงินสนับสนุนเยอะแยะมากมายสำหรับงบดุล สำหรับเดือนนี้นะเหลือต้อง 922,000 กว่าบาทเนี่ย นะฮะเพิ่งจะใช้ไปแค่ 490,000 บาทก็เป็นการบริหารจัดการที่ยอดเยี่ยมนะครับสำหรับการทำกิจกรรมบริการที่ดีเสมอมาก็มอบเสียงตบมือให้กับคณะกรรมการทุกท่านนะครับครับ ขอบคุณครับ